ในประวัติศาสตร์คดีอาญาของไทย มีบางคดีที่ไม่ได้ทิ้งไว้เพียงความเศร้า แต่ทิ้งรอยแผลลึกไว้ในกระบวนการยุติธรรม คดีหนึ่งที่ถูกพูดถึงมานานหลายทศวรรษ คือคดีการเสียชีวิตของเด็กสาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน ที่ทำให้สังคมตั้งคำถามว่า ความยุติธรรมอาจมาถึงช้าเกินไปสำหรับบางชีวิต
เรื่องราวเริ่มต้นจากครอบครัวหนึ่งในกรุงเทพ พ่อเป็นชาวต่างชาติ แม่เป็นคนไทย ทั้งคู่เปิดร้านอาหาร และมีบุตรสาวที่กำลังเติบโตเข้าสู่วัยรุ่น เธอเป็นเด็กที่มีอนาคตสดใส เรียนหนังสือดี และเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมยุคปลายทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ
แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเธอกับชายหนุ่มฐานะดีคนหนึ่ง กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ซับซ้อน มีทั้งเรื่องความรัก ความหึงหวง และแรงกดดันทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง
เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทุกอย่างเปลี่ยนไป วันหนึ่ง เด็กสาวหายตัวจากโรงเรียน ก่อนที่ไม่กี่วันต่อมาจะมีการพบร่างของเธอในพื้นที่ชานเมือง สภาพที่พบทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นคดีอาญาร้ายแรง
สังคมตกตะลึง สื่อมวลชนรายงานต่อเนื่อง กระแสกดดันถาโถมเข้าหาเจ้าหน้าที่ ให้เร่งคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็ว
ในช่วงแรก การสอบสวนพุ่งไปที่ความขัดแย้งส่วนตัว มีการเรียกสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องหลายราย แต่หลักฐานยังไม่ชัดเจน จนกระทั่งมีพยานบุคคลรายหนึ่งให้ข้อมูลสำคัญ
พยานรายนั้นอ้างว่าเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์พาตัวผู้เสียชีวิตไปจากสถานที่แห่งหนึ่ง คำให้การนี้กลายเป็นหัวใจของสำนวน และนำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหากับบุคคลสี่รายในเวลาต่อมา
การดำเนินคดีในชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์เป็นไปท่ามกลางความสนใจของสาธารณชน จำเลยทั้งสี่ถูกควบคุมตัวระหว่างพิจารณาคดี กระบวนการยืดเยื้อหลายปี
แม้พวกเขาจะยืนยันความบริสุทธิ์ แต่กระแสสังคมในเวลานั้นกลับเอนเอียงไปตามภาพข่าวและคำให้การที่เผยแพร่ในสื่อ
จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งสี่ เนื่องจากพยานหลักฐานไม่หนักแน่นเพียงพอ
คำตัดสินนี้สะท้อนว่ากระบวนการก่อนหน้านั้นอาจมีช่องโหว่ และทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า เหตุใดบุคคลที่ถูกกล่าวหาจึงต้องใช้เวลาหลายปีในเรือนจำ ก่อนที่ความจริงทางกฎหมายจะปรากฏ
แต่สำหรับบางคน ความยุติธรรมที่มาถึงในคำพิพากษาไม่อาจชดเชยเวลาที่สูญเสียไปได้ หนึ่งในจำเลยเสียชีวิตระหว่างถูกคุมขัง อีกหลายคนมีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ครอบครัวแตกสลาย อาชีพการงานพังทลาย
ต่อมามีการรื้อฟื้นสอบสวนเพิ่มเติม มีการดำเนินคดีกับบุคคลที่ให้การเท็จ และเจ้าหน้าที่บางรายถูกลงโทษทางวินัย แต่กระบวนการดังกล่าวก็ใช้เวลานาน และไม่สามารถย้อนคืนชีวิตที่เสียไปแล้วได้ทั้งหมด
สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบ เป็นเงินหลายสิบล้านบาท ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคดีที่รัฐต้องจ่ายค่าเยียวยาสูงที่สุดในยุคนั้น
คดีนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงคดีอาญาทั่วไป แต่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของแนวคิดเรื่องการจับแพะในสังคมไทย
สื่อมวลชนและนักวิชาการด้านกฎหมาย เริ่มตั้งคำถามถึงมาตรฐานการสอบสวน การคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหา และความสำคัญของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
หลังเหตุการณ์นี้ระบบยุติธรรมไทยเริ่มมีการปรับปรุงหลายด้าน ทั้งการบันทึกภาพเสียงระหว่างสอบปากคำ และการเพิ่มความเข้มงวดของกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐาน
แม้การเปลี่ยนแปลงจะไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่คดีนี้กลายเป็นกรณีศึกษาที่ถูกนำไปวิเคราะห์ในชั้นเรียนกฎหมายและอาชญากร
บทเรียนสำคัญอาจไม่ใช่คำถามว่าใครคือผู้กระทำผิด หากแต่เป็นคำถามว่าเราจะป้องกันไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตกเป็นจำเลยโดยไร้หลักฐานที่มั่นคงได้อย่างไร
เพราะความเร่งรีบภายใต้แรงกดดันจากสังคม อาจนำไปสู่ความผิดพลาด และเมื่อความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตคน ผลกระทบย่อมลึกเกินกว่าคำพิพากษาจะเยียวยาได้ทั้งหมด
เวลาผ่านมากว่า สามสิบ ทศวรรษ เรื่องราวนี้ยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะบทเรียนครั้งสำคัญของกระบวนการยุติธรรมไทย
และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความยุติธรรมไม่ได้หมายถึงเพียงการลงโทษผู้กระทำผิด แต่รวมถึงการคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ จากการถูกกล่าวหาโดยปราศจากหลักฐานที่ชัดเจน
เพราะบางครั้งความจริงในศาลอาจต้องใช้เวลา
แต่เวลาที่ผ่านมานั้นคือชีวิตของใครบางคนที่ไม่มีวันย้อนกลับมาได้อีกแล้ว